สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้
วันนี้
ผมจะมา
ผมจะมา
ทำการทดลอง
ทำการทดลอง
ข้าวมหัศจรรย์
ข้าวมหัศจรรย์
พร้อมแล้วหรือยังครับ
พร้อมครับ
วันนี้เราจะมาทำวิชาวิทยาศาสตร์ Science
Science.
Yes. เรามาเตรียมอุปกรณ์กันเลย
เราเตรียมอุปกรณ์เลย
อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ
Water.
มี อันนี้อะไร เอาดูตามรูปดู อันนี้อะไร What is it?
ผสมสี
สีผสมอาหาร
ผสมอาหาร
โอเค อันนี้อะไร
Glass.
Glass โอเค very good. What is it?
Rice.
Right. ข้าวสารโอเค
ข้าวสาร
What is it?
Water.
Water. And what is it?
A spoon.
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 พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
เรามาเริ่มกันเลย
เราเริ่มกันเลย
เราเทข้าวสารลงไป เทข้าวสารลงไปในนี้นะครับ แล้วก็เทน้ำลงไป เทน้ำลงไป เอาก้าช่วยจับแม่เร็ว
พูดแล้วนะ
เทน้ำลงไป
โอเค
โอเค พอแล้ว แล้วเราก็คน
โอ้
คนภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ ทำแบบนี้เรียกว่าอะไร ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ
Mix.
Mix โอเค
Mixing, mixing, mixing.
mix เสร็จแล้วเราก็จะเทน้ำออกนะคะ เพราะเราล้างข้าวสารเสร็จแล้ว เราเทออกใส่ในนี้ จับตรงนี้เลย ก็จับช่วยแม่ จับช่วยแม่เรา จับช่วยแม่ก่อน จับช่วยแม่ โอเค เทเบาๆ
เบาๆนะ
ครับ
หรือไม่ต้อง spill it up นะ
ครับ
เอาใครช่วยมาเลยสิ โอเค เข้ามาด้วย เข้ามาแล้ว
พอแล้ว โอเค เสร็จแล้วเราก็จะ ใส่สีผสมอาหารลงไป
จริงเหรอแม่
ครับ
โอเคนะ
เราใส่น้ำนิดนึง น้ำมันหมด
น้ำมันหมดนะ
น้ำมันหมดไปเยอะ
ต้องเอาเยอะ
ต้องเอาเยอะครับ โอเค คนก่อน mix mix ก่อน โอเค
Mix.
เสร็จแล้วเทสีลงมา ใส่ในช้อนเลย โอเค พอแล้ว โอเคครับ เก่งมาก เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้ ORCA mix เลย
Mixing, mixing, mix, mixing, mixing, mix, mix, mix นะคะ Count red.
Mix ไว้ mix ไว้เลย mix ไว้ในนี้ teacher บอกว่าให้เก็บไว้ 20 นาที เดี๋ยวเรา 20 นาทีแล้วเราจะกลับมาดูนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ
โอเค
รอสักครู่นึง เสร็จแล้วเราก็รอ 5 นาทีนะครับ
5 นาที
ใช่
แล้ว
พร้อมหรือยังเรามานับหนึ่งเรามานับถอยหลังกันนะครับ
พร้อมแล้ว
ก็นับถอยหลังเป็นไหม เรามาเทน้ำนะ
เทียกันเหรอ
ใช่ ก็ไม่เห็นหรอ โอเค 5นับตามแม่สิ 5
5
4
4
อะไรเอ่ย
3 2 1
โอเค เรามาเทกันเลย
เทกันเลย
เอาก้าจับกับแม่มา กับแม่เลย
หนึ่ง
จับทางนี้ดีกว่าจับทางนี้จับทางนี้
หนึ่ง
1 2 3
สอง
เทน้ำลงไป เรามาดูซิว่าข้าวจะเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง
Spoon.
สปูนของออก้าอยู่ในนั้นเลย แม่ลืมเอาสปูนออกเดี๋ยวก่อนนะแม่เอาสปูนออกให้
โอเค
ออก้าดูสิข้าวเปลี่ยนเป็นยังไงข้าวเปลี่ยนเป็นสีอะไรครับ ข้าวเปลี่ยนเป็นสีอะไรเนี่ย What is it เป็นสีอะไร
Orange.
No.
Red.
What is color?
Red.
Red. โอเค ข้าวเปลี่ยนเป็นสีแดง ตอนนี้เรามาทดลอง ข้าวดูนะคะว่าข้าวมันเปลี่ยนสีได้ด้วย โอเค เรามาดูซิว่า ถ้า 5 นาทีนะคะ ข้าวจะเปลี่ยนเป็นสีแบบนี้เลย สวยไหม
สวยแหละ
ออก้าสนุกไหมครับวันนี้
สนุกแหละ
เดี๋ยววันคลิปต่อไปเราจะมาเรียนเรื่องอื่นกันนะครับ วันนี้เรามาทดลองข้าวมหัศจรรย์จบแล้วเป็นสีนี้เลย ดูสิ
สี red.
เป็นสีเรดเลย